สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะ แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าพลังงานเนี่ย สามารถสลับตำแหน่งกันได้ แล้วก็ครอบคลุมทุกสถานะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณ และถ้าคุณมีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ในปัจจุบันนี้ หรือความสัมพันธ์ในอนาคตอันใกล้ ทุกสิ่งอย่างที่อ่านคือความคิดในปัจจุบันหรือในอนาคตอันใกล้นี้ของคนรักของคุณหรือคนในใจของคุณนั่นเอง ไพ่บอกว่าเขาไม่อยากขัดแย้งไม่อยากทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาเลี่ยงได้เขาเลี่ยงนะคะ อะไรที่เขายอมได้เขาจะยอมให้คุณ แต่ก็เชื่อนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยน่าจะเคยทำอะไรผิดพลาด หรือเคยตัดสินใจอะไรแบบผิดๆนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่โอเคนะคะรู้สึกโกรธเคือง ในบางครั้ง หรือรู้สึกแบบ น้อยใจท้อแท้คือมันเป็นพลังงานเชิงลบแหละนะคะ แต่ เขานะคะก็พยายามคิดแล้วก็พยายามเชื่อว่า ความผิดพลาดของเขาเนี่ย มันทำให้ พวกคุณได้รู้ว่าเฮ้ย นี่แหละ มันคือการได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ พยายามเชื่อว่า เวลาเขาพลาด เวลาเขาผิด ทุกครั้งที่เขาพลาดและผิด คุณจะได้เห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีการแก้ไขตนเองเพื่อคุณและความสัมพันธ์ โดยทั้งหมดนะคะ เกิดจากแรงผลักดันแค่อย่างเดียวเลย เป็นแรงผลักดันที่มีชื่อว่าความรักนั่นเองนะ เขาอยากให้คุณคิดว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหรือทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะทำให้รู้ว่าเขารักคุณมากขนาดไหน และอาจจะทำให้คุณรู้ใจตัวเองว่าคุณก็รักเขามากขนาดไหน หากเขาเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เขาไม่อายนะที่เขาจะเป็นพ่อบ้านใจกล้า ก็คือแสดงออกชัดเจนไปเลยนะคะ ว่าเขาเกรงใจคุณยอมให้คุณได้ แล้วก็ไม่หึงกับคุณ แต่ถ้าคุณ เป็นสุภาพบุรุษ ส่วนเขาเป็นสุภาพสตรี พลังงานต่างกันลิบลับเลยนะคะ ก็คือ ถ้าเขาเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย เขาอยากทำตัวเป็นเด็ก ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะ เขาอยากให้คุณเอ็นดูเขา แล้วก็ไม่อยากให้คุณเนี่ยโกรธเคืองเขาเวลาที่เขาทำผิด อยากให้ใส่ใจเขามากๆนะคะ เอาใจเขามากๆ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ในรูปแบบใด หรือตำแหน่งใดก็ตามนะคะ จะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือสตรีก็ตาม ทุกๆสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำ ทุกๆสิ่งที่เขาเพียรพยายามทำนะคะ มันก่อเกิด เป็นผลลัพธ์ในเชิงบวกกับความสัมพันธ์ขึ้นจริงๆนะ นั่นก็คือจะทำให้ความรักมั่นคงมากขึ้น พวกคุณรักกันมากขึ้น แต่ปัญหาไม่ได้หมดไปนะคะ ปัญหายังจะมีนะ แต่ปัญหาที่มีเนี่ยมันจะน้อยหรือเบาบางมากๆนะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบเล็กน้อยหรือเบาบางเนี่ย พวกคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นนะมันมีปัญหาแล้วนะ แต่บางครั้งพวกคุณจะพร้อมใจกันที่จะมองข้าม พร้อมใจกันที่จะคิดว่าเฮ้ยปัญหานี้มันเล็กน้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับความรัก ที่คุณมีให้เขาและเขามีให้คุณ ดังนั้นนะคะถ้าเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีการให้อภัยกันอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ทีนี้ ถ้าความสัมพันธ์มันดู นิ่งมากเกินไปเช่นช่วงนี้ดูห่างจากปัญหาไม่มีปัญหาอะไรมากระทบความสัมพันธ์ มีพลังงานแฝงว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อยากปั่น อยากให้ความสัมพันธ์นี้มีแรงสั่นสะเทือนอยากให้มีปัญหาเกิดขึ้น โดยคาดหวังว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นเหตุให้ได้ไปเตือนสติเสมอ ว่าเฮ้ยเรายังอยู่ในความสัมพันธ์นะเรารักกันนะเราต้องการกันขนาดไหน และ หน้าที่ในความสัมพันธ์คุณคืออะไรของฉันคืออะไร